เฮ้ยไม่แตก มันจะแตกแล้วได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาอีกคนนึงก็เจ็บเลย
ฟันมัน
เจ็บเจ็บเจ็บเอาตาย
เออ
เรียบร้อย ดอกนี้เพื่อเตี้ย
ผมพับจอไม่ได้แป๊บ
อุ้ยขอบคุณปอปะหัวป่าตากลมที่กดดาวครั้งแรก20 ดาวเลยเนี่ยขอบคุณมากเลยครับ
แม่กูทำแปลนปีนบ้านแม่งเลย
เอาครับเดี๋ยวเขาสูงทองได้นะไปไหมปีนบ้านแล้วก็บึ้มเลย
แม่งมันเลอะเทอะมากเลยพวกเนี้ย
ปีนบ้านแล้วเคาะจากบนหลังคาบ้านมันนะ
ผมดักมันละ
เอาบ้านนี้เหรอพี่บ้านใกล้ๆแล้วเนี่ย
น่าจะ ทำเลย
เนี่ยกระสุนทองที่ทำได้นะจัดให้เลยเนี่ย
มันวิ่งมาตัวนึงวิ่งมาตัวนึงออกมานอกบ้านหน่อย
ไปนี่ลองปีนไปปีนบ้านมาดีกว่าปะ
ฮัลโหลวิ่งออกมานอกบ้านหน่อยมันวิ่งออกมาตัวนึง
ผมวิ่งมาแล้วผมวิ่งมาแล้วผมวิ่งมาแล้ว
อยู่หน้าบ้าน
ผมฆ่ามันเองผมฆ่ามันเองผมฆ่า
ผมวิ่งชนให้เดี๋ยวผมวิ่งชนให้
เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง
stream นานนะวันนี้ลงเซิร์ฟออฟมันเลยต้อง stream หนักขึ้นนะครับ ช่วยกันงานช่วยกัน
ไอ้เวร
คนรู้ตัวนึง รู้ตัวนึงระวัง
คอมเปาคอมเปาธนูคอมเปา
ให้ข้าระเบิดบ้านข้างข้าง
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่หัวป่าตากลมขอบคุณสำหรับดาวด้วยครับนี่ผมร้อนมากจริงมากเลยผมร้อนมากเลยนะ ทำไมถึงร้อนจังอะ ขอบคุณ50 ดาวครับพี่ ขอบคุณมากๆเลยครับขยันกดดาวกันมากเลยนี่อุ้ยดาวจะ 70,000 แล้วครับเดือนนี้อู้จำแจ๋วจำแจ๋ว
โดนอีกบนบ้านอ่ะ
FC มินิ
FC มินิสกิทำไมน่ะสุดยอดเลยนะพี่ ขอบคุณดาวด้วยครับพี่111 ดาวพี่ลมเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนขอบคุณมากครับ กดดาวมาหลายแต่เนาะ FC มินิสกิมินินี่คือมินิสกิหรือเปล่าฮะหรือว่ามินิอะไรพี่ mini heart ที่หาจัดเลยนะไม่ได้นะพี่ เอ้ยของหินอยู่ไหนเนาะก็หินอยู่ไหนใครเอาหินไปหมดอ่ะจะเอาหินเท่ากับสุลูกซอง
อยู่ตรงไอ้นี่
อะไรนะ
หิน เราเอาหินไปหมดเลยเหรอ
ไม่หินอยู่ในห้องเล็ก
เนี่ยแต่พูดหินไว้ครับ
เออขอบคุณมาก หินอยู่ในห้องเล็ก
ใช่
ห้องเล็กนี่คือเมทัล ห้องเล็กอยู่ตรงไหนวะดิเวิร์ด ข้างบนเหรอ
ฮะ ใช่ ในห้องบนข้างล่างนี่มันมีห้องเล็กอ่ะห้อง
แล้วเราตอบใช่ทำไม ข้างล่างมันเป็นคนล็อกเดี่ยวหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เหรอ พี่อย่าตาฝาดดิพี่เจมส์
พี่จะโกหกเราทำไม
เนี่ย ก็เนี่ยมันก็เปิดอยู่เนี่ย
ไหน
นี่ห้องเนี้ย
อ๋อแต่คนจริงมันเปิดอยู่ใช่ไหม
เนี่ย ใช่
คือพี่ผิดเองแหละ
ใช่
บ้านหลังนี้มันโคตรใหญ่เลย
กี่ลูกประตูแตกอ่ะ
เยอะ
เยอะอยู่พี่ต้องออฟ
200 ไหม
ไปมันเหรอไปมันหรือ ไปมันใช่ไหม
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้
200ลูกแตกไหม
น่า
ตอนแรก
จะได้อยู่แบ่งผมเนี่ยผมมีไปด้วยพี่
อ๋อพี่เฮ้ยอย่าระวังออกจากบ้านอยู่ทางขวานะครับมันอยู่ในพุ่มหญ้า
เดี๋ยวก่อนไปดูนะเอาไป มันสู้เราไม่ได้หรอกเราเก่งมาก
ออกบ้านไปทาง
กินทีไรไม่เคยเจอหัวปลาเลยปลากระป๋องเฮ้ปลาสลิดก็ไม่มีนะ อะไรกันเนี้ยทำก่อนทำของก่อนเรื่องทำของก่อน
แอบอยู่ย่อแอบ
ขอบคุณดาวด้วยนะครับเมื่อกี้111ดาวพี่โรเบิร์ตก็ไปขอบคุณมากครับพี่ชายตั้ง111ดาวนะครับ
ใช่บ้านข้างแหละ มีตัวอยู่บนรูฟบ้านมันตัวหนึ่งอะครับ
เจอของอ่ะเฮ้ยของฟักทองกินบ้างนี่
เอาเก็บเลยพี่
ข้ามน้ำกินน้ำมันไม่
ว่า double barrel แตกก่อนแน่ๆเลยว่ะถ้าไปยิงนะ
น้ำกินได้นะ
บ้านทางขวาบ้านทางขวา
น้ำกินได้นะ
มันใช้ลูก
พี่ทำ พี่ทำมีคอฟไปด้วยดิ
เขียวเหรอ
ต้องวางแจกไว้ตรงนู้นที่นึง
มันใช้ลูกเขียวเหรอไม่ยิงไกลขนาดนั้นอ่ะ
รีบโอ๊ย
พี่มีผ้าไหมล่ะ
ได้แล้วแหละมั้ง
ไม่ใช่ลูกเขียวเหรอ
เอ้ยอันนั้นมันลูกไอ้นี่นั่นน่ะ
ลูกเขียวอ่ะ
ใช้ลูกบัฟมันใช้ลูกบัฟครับผมว่า
ลูกพุกอะ ที่ออกมาลูกเดียวอะ
อืมสีเขียวอ่ะ
โอ้ยิง พี่เคยโดนอยู่ในเซิร์ฟหลักก่อนนะแม่งเอายิงพี่เป็นก้อนมาเลยพี่อยู่บ้านแคมป์อ่ะไอ้นั่นเอายิงก็บู๊แม่งเข้าหน้าบล็อกโอ้โห อัปรีหายเลยลูกเขียว
เฮ้ยแบ่งว่างูเก็บหมดเลยไหม
มันรวยนะพี่เจมส์ทำเล่นแบลปะล่ะ
เบาแบ่งว่างฟักทองอ่ะ
เอาดิก็เอาบ้านมาดิรูปจากข้างบนนะ
มาดิ
เอาลูกซองไปต่อหัวกันแล้วก็สร้างเป็นไม้ยืนแล้วก็ขึ้นเลย
น้องครับธนวน
เก็บเม็ดไปปลูกที่บ้านนะ
ใช่
ไม่อยากกินเนื้อ
เรามีโต๊ะเรียนยังอ่ะเอาโต๊ะเรียนมาเรียนอะไรเนี่ยเรียนลูกซองบาเรลอ่ะ
จะตายอ่ะ เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ เหล็กอะขาดเหล็กอะ เผาดิเตาไม้ไม่มีเผา
ออกไปข้างนอกมันตายไปเนี่ย
ไม้มีเดี๋ยวเผาให้
วางขวามือนะครับ
เผาเลยจัดเหล็กเลย
ใครไม่เอาม้าไปจอดในน้ำมันเลยนะ ทำลายสัตว์เลี้ยงมากเลย
200 เหล็ก
พี่อันอยู่ไหนล่ะไปพี่
นะ ใครเอาม้าเร็วไปจอดในน้ำเนี่ย
ม้าสีดำป่ะครับ
ได้แล้ว
ใช่ใช่
ผมเองแหละ
นี่เตาเดี๋ยวเอาไปเผาชั้นสอง
โดนตัวบนเก็บ
ขอรีมูฟดึงฮอลิเดย์ดึงของออกเข้าตัว เตาอะ
อุ้ย
โดน2 เมตร2 เมตรละ
เอาแปนเอาไม้ออกมาหน่อยดิเข้าไปเองก็ได้
แล้วฟักทองมาฝากครับ
พี่มีออกมาเลยเอาเลย
มานี่ตามมา
เดี๋ยวดึงมา ขึ้นไปก่อน
จะได้รู้
ไปหน้าข้างบนหัวพี่อ่ะ
เฮ้ยมีคนตายอยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยผมเอ้ยผมได้ shotgun ผมได้ shotgun เฮ้ยมันเปิดประตูมาเปิดประตูมา มันยิงไม่โดนผม
เรียกไปสร้างแปนเร็ว
ทอง
ต้องต่อหัวขึ้นเนี่ย
ผมได้ไปมาผมได้ไป shotgun มา
ยังไงเนี่ยสามคนก็พอแล้ว
ครับเดี๋ยว ผมครับเตาเพิ่มจะได้ เยอะ
มาดิมาดิ
ไปซ้ายไปซ้ายตรงที่มีมาตรงที่มีมา มาต่อได้คนหนึ่งมาแทนได้คนหนึ่ง
ใครเจอม้าเอาม้ามาเก็บที่บ้านมั้งนะม้ามันสำคัญมากเลยเอาไอ
แทนได้คนหนึ่งก็จะขึ้นยังไง
offcial อ่ะ
ขึ้นยังไงวะ
กระโดดไหมไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงมันสูงอ่ะสูงฐานมันสูงอ่ะ
เอาไปทางหน้าบ้านดิพี่ไปต่อทางหน้าบ้านมันเนี่ยฝั่งเนี้ย
สูงสูงเหมือนกันนั่นน่ะ สูงหมดอ่ะ
ตรงนี้น่าจะต่อได้ตรงนี้น่าจะต่อได้หน้าบ้านฝั่งนี้น่าจะต่อได้ เออตรงนี้ต่อได้ไหม
กำลังคราฟอยู่นะฮะเดี๋ยวเอามาเผาให้หมดเลย
ได้โอ้โหสูงว่ะลองโดดดิลองโดดดิ
ฮอลิเดย์ กำลังคราฟอีกสามสี่ห้าหกอีกหกอัน
พี่ต่อสามเหลี่ยมมา ต่อสามเหลี่ยมมาอีก
ได้เหรอ
เอาไม้ยืนบนนี้ ได้ปะ
เดี๋ยวไป
เปิดข้าง
มา
โค้งข้างบน
บนเปิดข้างบนไปเลยไปเลยเปิดข้างบน
โคไว้ผมเอาม้าก่อนม้าหนีผมไปแล้ว
พี่วางข้างล่างด้วยเถอะ
เอ้า
มาม้าเดินตามผมมาแล้ว พอ อีกแป้นต่อแป้นอีก ต่ออีกต่ออีกฝั่งนู้น ไปไปไป
ผมเลี้ยงให้อยู่ผมเลี้ยงให้อยู่ขึ้นเลย
ไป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 
นะไอ้ฮอลิเดย์อย่าทำหน้าน้อยดิทำหน้าใหญ่ๆดิ
โอ้โห
ฮอลิเดย์
โอ้ยพี่โดดอะไรเนี่ย
ฮอลิเดย์ทำหน้าเล็กดิทำหน้าใหญ่อย่าขวางที่อีเด็กดอกทอง
โอ้ ยังไม่ทันขวาเลยก็โดดไม่ขึ้นแล้วโอ้
หนึ่งไม่ได้ต่อหัวนานแล้วนี่ยุคไหนยุคต่อหัวยุคไหนวะเนี่ยเอาขึ้นไปก่อนเอาอีกคนขึ้นมาไหนเซนซี่
ขึ้นมาได้อีกขึ้นมาได้อีกมาดิ
พี่ก็เลยผมดูให้โอเคเรียบร้อยผมดู
มาคนไม่พอไม่พอขึ้นมาคนเดียวไม่พอ
พี่ผมพูดหน่อย
ไม่โดนพี่เจมส์
พี่ผม
เอ้า
เอามาดีมา
ขึ้นช่วยไม่ได้ขึ้นช่วยมาก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมัน double เหมือนกันเอาเหรอ
มาแล้ว
ไป
เอากูเหรอมัน double มัน double
ยืนไปยืนเร็ว
ขึ้นมา
ขึ้นมาเร็ว
มาแล้วผมมาแล้ว
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาข้างบนเนี่ย
ยืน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 เออไม่ต้องนั่ง
ยินแล้วยินแล้ว
<laughs> ทำไมทำหน้าหดอย่างนั้น
ไอ้เดี๋ยวยืนไอ้เดี๋ยวยืน
อ่า
เฮ้ยเซอร์ไพรส์ แล้วเจาะลงเลยดีไหม ฮะ
ต้องรอเพื่อนรอเพื่อน
มีใครจะมาไหมมีใครจะมาอีกไหม
เลือดเหลืออะไรอ่ะมันเข้าไหม
มาผมไปด้วย
กำลังไปครับ
น่ะ
เดี๋ยวผมเอาของเก็บก่อน
หุยรถเยอะอยู่แต่ปืนพี่จะแตกก่อนดิ
อันนี้นี่เอาปืนนี่ไปเคาะพี่เจมส์
ยูโวก้าแล้วนะใช่ไหม
กล้วยปืนกล้วย
ด่าทำไมอ่ะ
ต้องขึ้นมาเพิ่มอีกคนนึงมาครบหน้าประตูเลย
เฮ้ยได้อยู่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 เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปครบเอาไอ้
เอาอีกพี่ถ้ามันเปิดประตูมาพี่วิ่งสวนประตูเลยนะ
double นามัน double นา
เออต้องวิ่งให้ทันดิเยอะผม
เออ
ต้องขึ้นมาอีกคนนึงอ่ะใครก็ได้ขึ้นมาหน่อย
เราขึ้นไป
ไอ้ไม่แตก จะแตกแล้วได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาอีกคนนึงก็เจ็บเลย
ไม่ได้พี่
มาเพียบอ่ะคอยดูเลย
เออ
ขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะ
เอ
มาแล้วมาแล้วขึ้นไงอ่ะ
อ
มาดิมานี่มา
เออ
ปึ๊บ double
นี่เอาไม้ซิ่งมาเลยเนี่ยเอา
เชนเชน
ว่า
ม้า
เชนเชน
เฮ้ยมันสร้างผิดมันสร้างผิดเหรอหรือใครอ่ะ
มาเหรอขึ้นม้าเหรอ
มันน่าจะสร้างประตูเพิ่มอ่ะ
เอาดูช่วยกันยิงอีกคนสักคนหนึ่งอะเจ็บเลยแป๊บเดียวเลย
อ่ะอ่ะ อ่ะเอ้ยนั่นแหละ อีกคนนึงกำลังขึ้นไปครับผม
มา
โอ้โหไม่ติดปืนไม่ติดโอ้โห
รีเบิร์ด้วยครับเตรียมพร้อมมา
เอ อ มันใส่คนล็อกมือแล้วเออเออเอามัน
ไม่มีปืนอ่ะ ล้อก็รถล้อก็รถ
โคไว้
ไม่ต้องให้มันเล่น
โคไว้เดี๋ยวไป โคไว้เดี๋ยวไปครับให้
นี่เป็นไงเป็นไงโอ้ปืนโอ้โหปืนกับชีวิตอะไรห่วยกันวะเนี่ย โอ้มึงจะสายทำไม
เฮ้ย เล่นระเบิด
เออ
เรียกยืนหน่อยดิพี่
เออเอาขึ้นเลยจะขึ้นเหรอ
ยืนหน่อยดิยืนหน่อยดิจะขึ้นข้างบน
ไม่ช่วยกันเคาะเหรอ
ขอมองหน่อย ขอมองก่อนว่ามันมีประตูอยู่เปล่า
เจมส์อย่าลืมนะว่ามันเข้าเพื่อนนะพี่ยิงระวังด้วย
ไม่มีประตู
ผมนั่งไหน
แป๊บนึงนะ ข้างล่างมีประตูอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ข้างล่างเหมือนจะโล่งด้วยแป๊บนึงเร็ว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 ด่วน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 
เร็ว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 เข้าไปเข้าไปเข้าไปอีกคนละเม็ด อีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียว
เล็กถือ double ถือ double ถือ double ถือ double
เม็ดเดียว
ปึ๊บ
เลย double เลย
ปึ๊บ
เออเอาไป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 
สวย พี่หยงแล้ว
เฮ้ยยิงมันไปฟันมัน
ตายเจ็บเจ็บเจ็บเอาตายตาย
เออ
เรียบร้อยเออดอกนี้เพื่อเตี้ย
เฮ้ยเคยคนอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยพี่ผมเข้าบ้านมาได้ผมเข้าบ้านมาได้
เฮ้ยมันใส่หัวใหญ่มาเลย
ดันผมหน่อยดันผมหน่อย
เฮ้ยพี่มันเกิด
เอ้ยคนดันหน่อย
เออสวยสวย มาเคาะเตียงนี้เคาะเตียงนี้เคาะเตียงคุมก่อนคุมก่อนเดี๋ยวเคาะเตียงก่อน
คนดันคนดัน คนดันฮอลิเดย์ไปไหน
<laughs> มา
มา
พี่มันเปิดประตูข้างล่างมันเปิดประตูข้างล่าง
เดี๋ยวจะดิฟนะขอหน่อยขออาวุธหน่อยมาเข้ามาดิฟเตรียมดิฟเตรียมดิฟ
อันนี้มีลูกซองไหมคนข้างบนผมมีลูกซองเปล่า
รอมันเปิดนะเงียบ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 เตรียม
ลุง
รอเนี่ย
ดิฟนะพุ่งเข้าเลยนะ
ไม่ใช่แล้วรออะไรมาเคาะนี้ก็ได้เนี่ยเคาะหลอกมันอ่ะ
กระสุนผมไม่พอนะ
เคาะกำแพงนี้ถึงบิวเลยเนี่ย
มีอะไรบ้างในกล่องมีอะไรบ้าง
กำแพงกลับด้วยกำแพงไม้กลับด้วย
พี่มีกระสุนแบ่งผมปะ
มีเยอะมีเยอะมีเยอะเอาไปไป โอ้น่าจะมีคนขึ้นมาช่วยนี่อีกสักคนนึงก็เจ็บเลยเนาะ
เฮ้ยมันเปิด เดี๋ยวมันเปิดเราพุ่งเข้าเลย
จัดไปครับ
เอ้า
อุ้ย
พุ่งนะพุ่งนะปื๊ดเลยนะ
โอเค
ลุงยืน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 ขึ้นสีคนสวยยืนเก็บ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 
ช่วยกันยิงนะผมไม่มีปืนนะผมเข้าไปหาเก็บอะไรยิง
พี่อยู่ซ้ายผมอยู่ขวาพี่
โอเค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 
พี่มีของตีป่ะมีของตีป่ะ
เออเอาลุงจีเอามัน
ไม่มีผ้าปะ
เฮ้ยผมเข้าไปเอามาตี
ไม่มีไม่มีไม่มีหน้ามืดกุ้ม
เดี๋ยว
ไป
ใช่ไหมล่ะ
รอเฝ้าไว้
เอามา รอดิรอดิ
ขอพันปะ
เฝ้าไว้
มาใส่ประตูเหล็กเพิ่มใส่ประตูเหล็กเพิ่ม
อุ้ยมาแบกกำแพงมาใส่ประตู
ใส่ประตูเหล็กเพิ่มแล้ว
เฮ้ยข้างบนมี
เปิดดิพี่เปิดดิ
เนี่ยเรา
ผมตีเตียงแล้ว
หรือว่าเอาของตีมันเนี่ยช่วยกันเคาะแป๊บเดียว
พี่ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวกำแพงไม้ข้างล่างร้อยเดียวพี่
นี่ผมขออันนี้มัน
เนี่ยกำแพงไม้ พี่เจมมายิงนี่ดีกว่ามั้ง
ตีเตียงมา
เออ
พี่เจมเปลี่ยนจุดยิงเถอะ
มายิงข้างล่างเนี่ยมายิงข้าง
ให้คุมข้างบนเดี๋ยวมัน
ไม่มี
ล่าง
ทำเดี๋ยวมันขนของขึ้นข้างบน
ข้างล่างมีข้างล่างพี่ข้างล่างมันกำแพงไม้เดียวเอง
ไม่เป็นไรลูกกระสุนเราเยอะใครอยู่บ้านทำไอ้เนี่ยหน่อยเดี๋ยวกระสุนลูกซองอ่ะ
พี่มาใส่อีกแล้ว
เจาะพื้นเลยเดี๋ยวเจาะพื้นก็ได้มั้งเจาะพื้นแล้วเท่าไหร่วะ
ยิง
ผมพันยาแป๊บ
นี่คุณฮอลิเดย์คุณฮอลิเดย์
นี่ใครอะลูกจริงเหรอ
นี่เอา
โอ้ยฟักทวงฟักทวง
ผมได้พืชผักธัญญาหารมาเยอะมากตอนนี้
มา
โอ้ยกระสุนหมดแล้วลูกจริงกระสุนหมดแล้ว
พี่เบา พี่เบาตีนี่พี่
ไอ้นี่อ่ะ
ผมต้องไปเอากระสุน
กำแพงไม้ไม้พี่ไม้ซ้าย
นี่ผมมีอีก10 นัดแตกพอแตกที่พอแตกมาเอา
ตีไป
พี่ตี
ก่อน
พี่เบาเอามาตี
ไปเลยพี่ตีไปเลยพี่ตีไปเลย
เชน
พันยา
รอดีประตูเข้าไปรอดีประตูเข้าไป
อุ้ยพี่ใช่มันจะโอเค
เหลือ58 58 58
พี่ คุณฮอลิเดย์เล็งให้ผมหน่อยเล็ง
ไอ้ประตูได้ป่ะประตูได้ป่ะ
ประตูให้ผมนะถ้าสมมติมันจะแตกแล้วผมจะได้วิ่งสวนไปแล้วเผื่อมันแบบดักรอ
อีก 42 แตกไปเลยลุงไม่ทันไม่พอมั้ง
ไอ้
80แล้วครับ80แล้ว 80แล้ว
มี ลูกทองลูกบอกให้
ไหนหนีดิหนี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 
36แล้วบนเลย 36 แล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
ถอยถอย
แตกแล้ว
บิวบิวบิว
อ้าวไปลุงเฝ้าบนลุงเฝ้าบนนะอย่าลงนะผมลงไปล่างนะ
บิว ผมเฝ้า เคลียร์บิวเคลียร์บิว
ผมลงไปล่างนะลงไปล่างนะ
นี่เอานี้ยิงเอานี้ยิงใส่บิวนี่ใครมีธนูผมโยนแล้วลูกไฟ
ผมเจอแพร
มาโยนมาโยนมาโยนมา
เซอร์ไพรส์
โยนแล้วโยนแล้วยิงขึ้น
เอ้าพวกเราอันนี้บ้านพวกเราเหรอ
หลบจากบิวมาหลบจากบิวมา
พี่ข้างในมีเตียงมาตีเตียงก่อนพี่
ยิงบิวดิยิงบิวดิ ยิงบิวดิเอาผมมีขวานให้มีขวานให้เอาตีเตียงก่อนตีเตียงก่อน
ยิงขึ้นหลังบิว
ไหนพี่มาตีเตียงก่อน
จะเอาบิวออกไง โอ้ยกระสุนลูกซองหมดอะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ใครเปิดเพลง
เฮ้ย
กระสุนลูกซองหมดแล้วต้องไปทำคุมไว้อย่าให้ปิดประตูนะปิดประตูแล้วร้องเลยนะอย่าให้ปิดประตูนะ
เอา ไปเอาไป ไป
สวยงาม
ดักหน้าประตูหน่อยไปทำกระสุนลูกซองก่อนไปนึง
รีเวิร์สตีกำแพงนี้ตีกำแพงข้างบิวอะกำแพงไม้ข้างบิวอะ
ลุงฟ้าบนลุงฟ้าบน
กำแพงไหน
ตีกำ
เออเจอแก๊งคนป่าเจอแก๊งคนป่าไปสิอ่ะมันห้าวเหรอ เจอแก๊งคนป่าเดี๋ยวผมไปทำกระสุนลูกซองกันนะ
ทันแตกพี่เบา สู้ๆ <laughs> เลดบ้านแบบว่าโหจบแล้ว
เฮ้ยต้องอย่างนี้เลยถึงจะมัน เอาเอเคประดิษฐ์มันธรรมดาไปแล้ว ไงลูกหน้ายังมืดอยู่เปล่า
แล้วผมได้แพรมาด้วยอ่ะคายัก
มาแล้วมาแล้วตัวเล็กมาแล้ว
พี่มันเปิดเพลงยอมแพ้อะ
พี่อยู่ห้องกล่องมันแล้วปะ
ห้องบิวคนละห้องประตูข้างล่างประตูเยอะลูกข้างล่างประตูมันเยอะ
ผมเห็นห้องกล่องมัน ไม่เนี่ยพี่มาขุด
ยิงให้ยิงให้ยิงให้หลบหลบหลบยิงบิวให้ยิงบิวให้
จากตรงนี้ดีกว่า นี่มา เดี๋ยวผม ใครก็ได้มาอยู่ข้างบนแทนแป๊บนึงดิผมจะ
ลูกไม่เป็นไรไอประตูนี้เชื่อข้างบนลูกเดี๋ยวนะอะไรวะเดี๋ยวประตู
ไม่ต้องแล้วลุงไม่ต้องอยู่แล้ว ถึงบันไดแล้ว
เตียงมาแตกหมดแล้วเลยเดี๋ยวเตียงเดียวนี่
เอา ไม่ไอห้องนี้ทุบจาก
นี่ห้องนี้ห้องนี้
ยิงไม้มันแตกเลย
เฮ้ยใช่เหรอ
มันไปทุบจาก
พี่มีช่วยยิงหน่อยพี่มีกระสุนให้พี่กระสุนให้เอากระสุนเอากระสุน
ได้พี่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละห้อง
ยกกระสุนแล้วยกกระสุนแล้วยกกระสุนแล้วยิงเลยเอากระสุนยิงเอาพี่ยกกระสุนกับพื้นนั่นแหละเก็บดิเก็บดิข้างหลังน่ะใครมีกระสุนได้ยิงดิ
นั้นแหละห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละ
โอ้ยปวดใจจริงเลยบ้าน
ไม่พี่เล็ก เขาห้องได้
พี่ยิงบิวเองแล้วนี่เอ้ยเราป๊อกได้นะป๊อกได้ดิมันเพิ่งทำเปล่า
ของนั่นน่ะ
เราทำนานแล้ว เฮ้ยแต่กำแพงไม้เพิ่งทำ
บิวจะแตกแล้วอีกลูกเดียว
ผมก็จะแตกแล้ว
อารมณ์มาเฟ่ง
เฮ้ยใครมีของเคาะอีกบ้าง
เรียบร้อยบิวแตกแล้วอุ้ยอุ้ยเก็บของบิวเลย
ไอห้องนี้มันเป็นของนะเนี่ย
ป๊อกนี่เราทำของป๊อกนี่
มาเข้ามาได้ยังไงใครเอามาเข้ามา เอามาออกไป
พี่ตัวเล็กพี่ตัวเล็ก ไม่พี่ตัวเล็กมานี่มานี่มา
พี่ให้หมามาเฝ้าประตู
ก็เขากำลังเคาะไอ้นี่ขึ้นบนอยู่ไปนึง แตกไหมแตกแล้วมันตกมาแล้วตกมาแล้ว
เฮ้ย มันยืนอยู่ตัวนึงมันยืนอยู่ตัวนึงตายตายตาย
ทำ
ข้างบนห้องของข้างบนห้องของ
เฮ้ยบนมีกล่องขอยืนหน่อยขอยืนหน่อยขอยืนหน่อย
บูด ไม่ต้องบูดทำบันไดขึ้น
เฮ้ยผมทำแปลนได้ผมทำแปลนได้ออกมาออกมาทำแปลนได้ออกมาออกมาออกมา
ทำบันได ตีเตียงก่อนตีเตียงก่อนตีเตียงออกก่อน
ทำไม่ได้เตียงติดเตียงติดเตียงติดติดเตียงก่อน
หวดเร็วหวดเตียงเร็วเตียงตี
เตียงตีออกไปเตียงตีออกไป
ติดเตียงหอก อุ้ยถ่ายรูปไว้ก่อนถ่ายรูปไว้ก่อน
เฮ้ยโดนกันเองโดนกันเองโดนกันเอง
ออกมาดิออกมาออกออกออกลบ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 ไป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 เฮ้ยมันลบอยู่มันลบอยู่มันลบอยู่
พี่มีปืนพี่มาเฝ้าหน้าประตูดีกว่า
ขึ้นไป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 
ตัวผมปอดตัวผมปอด
ดูปิด
โอ้โห
ตัวผมปอดพี่เฝ้าเลย
หูของโคตรเยอะ
โอ้โห
ตัวผมปอดตัวผมปอด
กระสุนทอง
โอ้ my god
อู้ อู้
โอ้ my god
อู้เดี๋ยวพี่เฝ้าให้เดี๋ยวพี่เสียสละเฝ้าให้ลบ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 
ตัวผมปอดพี่ผมเฝ้าไม่ได้
มาเฝ้าประตูให้ มาเฝ้าแล้วเฝ้าแล้ว
เฮ้ยมันมีกำแพงไม้ว่ะ
ขนของออกมาขนของออกมาแล้วซันเฟอร์ตัวพี่ 2-3 พันเลยดิ
คนมาก
ขนของออกมาเร็ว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 
ขนให้หมดขนให้หมดใช้หมดใช้หมด
เก็บมาเลยเก็บไปต้องเลือกเก็บมาเลย <laughs> กูไม่อยู่ ยังไงล่ะแก๊งลูกซองมหาการ
อย่าเปียวแล้วอย่าเปียว
โอ้ยนี่ไง ใครเล่นอะไรวะ
มีเหล็กเป็นพันเลย
เฮ้ยมันเล่น อ๋อ
ออกมาแล้วทุกคนออกมาเร็วๆทำอะไรกันอยู่
เรา
เหล็กเยอะเหล็กเยอะเหล็กเยอะ
ออลิเดย์ซันเฟอร์เนี่ย
ก็นั่นไงก็เก็บใส่เต็มแล้ววิ่งออกมาเลยคนมีตั้งเยอะ
โลเคต้า โอ
ห้ลบหลบหลบหลบปัดปัดปัด้ปัดกันปัดกันหลบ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 ไปแล้ว
ออกมาเลยลูกเอ ย
มึงชอบห้าวดัก อยู่กันหนักเลย
<laughs> เก็บหมดแล้วป่ะหมดแล้วป่ะหมดแล้วป่ะ
ยังอยู่ยังมี
ยังมีอยู่พี่ยังมีอยู่นิดนึง
เดี๋ยวผมเข้าไปเก็บไว้เข้าไปเก็บ
โดนแก๊งชาวเกาะเคาะเละหมดเลย
ไป ใครเก็บของแล้วออกไปหน่อยออกไปหน่อยผมจะไปเก็บของที่เหลือ
ของนี่เต็มเลยเนี่ยเก็บไม่หมดเลย
เดี๋ยววิ่งมาปิดประตูบ้านอีกร้องอีกนะ เก็บไปให้หมดไม่ต้องเหลือเลยเก็บไปให้หมดเลยฮะ
เนี่ยกล่องเนี้ยกล่องล่าง
รองเท้าก็ไม่ต้องเหลือให้มันใส่
อย่าเปียวบอกเลย
พี่ว่ามันออกเซิร์ฟไปเลยแหละ ร้อนละร้อนละ
ขนาดนี้มึงเอาไปเฮ้อะของอ่ะ
แต่ฟักทองมา
เอ้ยเราไปเคาะบ้านข้างๆต่อไหมรีเวิร์สเนี่ยบ้านประตูไม้อะเอา
20 ลูก
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเอ้ยกลับบ้าน
ให้หมดเนี่ย
เฮ้ยพี่เจมมันมีข้างๆประตูไม้ไปเอาประตูไม้ปะ
<laughs> เอาวะเอาวะ
เอาของไปเคาะเนี่ยเอาไปลุมเคาะอ่ะพี่
เออเนี่ย
ไปดิ
เจม
เอามีดไปฟัน
เราเรียน double barrel คนนี้แล้วทำคนละอันแล้ววิ่งถือคนละอันไปเลย
ผมว่ารวยนะ เออ ใครไม่มีก็คราฟอีโอก้าง่ายสุดแล้ว อย่างน้อยมันก็ช่วยทำ damage
ผมได้กระสุน
กลางคืน stream ไหม stream ครับ stream ครับผมเป็นไงฮะเจอ raid แบบคนจน
มันต้องคราฟไอ้นี่อ่ะ
อดสุดท้ายของอ้ายบ่แม่นเจ้าตามฝัน
เลดบ้านครับ
เดี๋ยวผมทำกระสุนไอ้นี่ให้กระสุนขี้เกียจ
คนเซิร์ฟนี้เท่าไหร่ตอนผมเข้ามา180กว่าๆครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นเซิร์ฟออฟไงคนมันเลยไม่เกลื่อนเหมือนเซิร์ฟคูณเซิร์ฟออฟมันคน180ก็จริงนะมันเล่นอยู่แต่โซนใครโซนมันเงี้ย
จริงแรงมากอ่ะพี่เบ่าวโคตรแรงอ่ะ
ผนังไม้นะวงเล็บด้วย
ได้เหล็กมาพันหนึ่ง
ทำกระสุนให้ stone กับ gunpowder
เตอร์แดง
ขอบคุณครับคุณเบียร์พัชนนท์ชื่อนี้ไม่ค่อยได้เจอนานมากครับพี่สวัสดีครับขอบคุณ60ดาวด้วยนะฮะขอบคุณมากครับผมสำหรับ60ดาว Thank you for donation ดาวนะครับผมจะเข้าประตูได้เหรองั้นนะ
จะเข้าไปเลย
ไม่ค่อยได้เจอชื่อนานเลยไปไหนมาเนาะ เล่นเซิร์ฟนี้นานดูถ้าอยากให้เล่นนานก็อย่าลืมกดแชร์ทุกๆ live stream ด้วยนะ ผมต้องดูกระแสตอบรับด้วยไงแต่ส่วนมากคนดูชูผมชอบเล่นชอบดูผมเล่นเซิร์ฟออฟไปแล้วด้วยความที่เมื่อก่อนผมก็เล่นเหมือนกันนะแต่พอเรา stream ไปนานแล้วมันเหนื่อยนะครับมันก็เลยเล่นเซิร์ฟคูณบ้าง หิวยังลูกหิวแล้วเหรอเดี๋ยวผมต้องพาแพรไปกินข้าวเลยนะเนี่ย กินข้าวมันไก่ดีกว่าหิวข้าวเลยนะ
ข้างบน
เฮ้ยพี่ stream มานานแล้วพี่พักก่อนเด้อทุกคนเนอะขอพักก่อนเนอะเดี๋ยวอันนี้ไว้ให้
ปิด stream แล้วเล่นต่อ
เดี๋ยวปิดด้วยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมมาช่วยพี่ยังไม่ได้พาแฟนกินข้าววันเลยเนี่ย
อ๋อโอเค
stream มาแต่5 โมงเช้ากับรีเวิร์ส2คนนะลุยกัน2คนตุบตับตุบตับอยู่ เดี๋ยวผมพักก่อนแป๊บนึง ทุกคนผมลง stream ก่อนนะครับเหนื่อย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 ผม stream มาแต่5 โมงเช้าครับจะ4 ชั่วโมงแล้วนะ ให้ผมพักก่อนเนอะขอพักก่อนขอพักก่อนเดี๋ยวผมมา stream ก่อนเวลาผมน่าจะมาก่อนเวลาเพราะว่าเซิร์ฟออฟมันต้องช่วยกันไงจากปกติเห็นว่ามา3 ทุ่มอาจจะมาเร็วกว่านั้นหรือว่าตอนเย็นอาจจะแวะมาแป๊บนึงอีกแล้วก็ช่วยเพราะว่ามันต้อง stream บ่อยอะครับ นะเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณดาวจากทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากเลยแล้วก็คุณ donate ดาวล่าสุดด้วยเซิร์ฟออฟกับบกสไหนยาวกันน่าจะเป็นอะไรของพี่นะ ให้น้องลง stream ก่อนพี่น้องพักก่อนพี่พักก่อนน้องเหนื่อยแล้วครับเจอกันครับผม เจอกันนะเจอกันพักก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวมาอีกแป๊บนึง